สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะพัสดุเครื่องเขียนกันค่ะ รอบนี้จะเป็นเครื่องเขียนยี่ห้อของเกาหลีนะคะ ไปสั่งมาจาก Lazada ค่ะ เดี๋ยวปอจะใส่พิกัดร้านเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ ทีนี้มาแกะดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ปอยมีสั่งมาหลายอย่างเลยนะคะ อย่างแรกจะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นปากกาแบบ3สีนะคะ มีสีแดง น้ำเงิน แล้วก็ดำค่ะ เป็นของยี่ห้อ My Buddy นะคะ ตัวปากกาจะเป็นรูปเรือเป็ดค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้ปอยสั่งมาคู่กับสมุดโน้ต แบบห่วงรูปเรือเป็ดค่ะ นี่ค่ะ เข้าเซตกันน่ารักมากนะคะ เดี๋ยวปอยจะลองแกะดูค่ะ นี่ค่ะ ตัวปากกาน่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวปอยจะลองหมึกให้ดูค่ะ เริ่มจากหมึกดำนะคะ อันนี้เขียนลื่นดีมากๆค่ะ แล้วก็หมึกน้ำเงินนะคะ สุดท้ายหมึกแดงค่ะ นี่ค่ะ หมึกลื่นดีมากๆเลยนะคะ ต่อมามาลองแกะตัวสมุดกันค่ะ นี่ค่ะ สมุดจะเป็นริมห่วงแบบนี้นะคะ เล่มเล็กๆพกพาสะดวกค่ะ ที่ด้านในจะมีเส้นนะคะ อันนี้น่ารักถูกใจมากเลยค่ะ ใช้เป็นเซตก็ดูน่ารักนะคะ แล้วก็อย่างต่อมา อันนี้จะเป็นวาชิเทปค่ะ อันนี้จะเป็นของโรมาเน่นะคะ เป็นวาชิเทปโดนัทโดนัทค่ะ เป็นรูปน้องหมีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวปาจะลองแกะให้ดูค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นน้องหมีใส่เสื้อชุดต่างๆแบบนี้นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัววาชิเทปจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ถูกใจมากๆค่ะ แล้วก็มาดูที่อย่างต่อมานะคะ อันนี้ทางร้านมีแถมสติกเกอร์มาให้ด้วยค่ะ เป็นรูปน้องกบนะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็นสติกเกอร์ลายน้องขนมปังของ Brunch Brother ค่ะ ปอยชอบน้องขนมปังตัวนี้มากเลยนะคะ ตัวกระเป๋า iPad ของปอยก็เป็นขนมปังอันนี้ค่ะ นี่ค่ะ สติ๊กเกอร์จะมี2ลาย2แผ่นนะคะ นี่เป็นแผ่นด้านหลังเป็นรูปน้องขนมปังล้วนๆเลยค่ะ แล้วก็แผ่นนี้ มีเป็นขนมปังแล้วก็ไส้แซนด์วิชต่างๆนะคะ ลายน่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปจะลองแปะให้ดูอันนึงนะคะ แปะในสมุดอันนี้ค่ะ ลองเป็นน้องขนมปังไหม้ดูนะคะ นี่ค่ะ เขาบอกว่าตัวสติ๊กเกอร์เป็นแบบ remover sticker นะคะ นี่ค่ะ ลองแปะแล้วก็น่ารักมากๆนะคะ น้องขนมปังไหม้น่ารักมากๆเลยค่ะ ทีนี้มาดูที่อย่างสุดท้ายกันนะคะ นี่ค่ะ สุดท้ายจะเป็นกระเป๋าเล็กๆนะคะ เอาไว้ใส่พวกเครื่องเขียนจุกจิกค่ะ เวลาต้องการจะพกพานะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าของ DONATDONAT ค่ะ เป็นรูปกระต่ายนะคะ เป็นกระต่ายตาสีฟ้าเหมือนชิฟฟ่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวกระเป๋านุ่มๆน่ารักมากนะคะ ที่ด้านในจะมีช่องใหญ่แล้วก็มีเป็นช่องตาข่ายเล็กๆค่ะ อันนี้เอาไว้เก็บวาชิเทปก็ได้นะคะ ใส่วาชิเทปเวลาต้องการพกพาค่ะ นี่ค่ะ ดูน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับของที่ปอยสั่งซื้อมาในรอบนี้ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ